สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกันพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้อง บอสบอยลาวก็โพสต์แบบนี้พี่น้องจ้ะ ทุกครั้งที่ล้มเหลว เราจะได้บทเรียนจากมันพี่น้อง เออ แม่นอีหลีพี่น้องจ้ะ ทุกสิ่งที่เฮาผ่านมาแล้ว อันที่เฮาล้มเหลว เฮาก็สิได้บทเรียนเพื่อสิปฏิบัติในวันข้างหน้าให้มันดีขึ้นเนาะพี่น้องจ้า เว้าแม่นความลาวเว้าอีหลีพี่น้องจ้า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง แม่นอีหลีครับ จริงที่สุดครับบอสบอย พี่น้องแม่น สุดยอดมากพี่น้อง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ จริงที่สุดครับ กำลังใจให้ตลอด รักนะคะ AB PP น้องเพชรน้องพลอย เฮ็ดหลาย ยากหลาย ได้หลาย เฮ็ดหน่อย ยากหน่อย ได้หน่อย บ่เฮ็ด บ่ยาก บ่มีแนวได้ คนทำงานย่อมมีผิดพลาด มีหนึ่งคนไม่ผิดพลาดเลยคือ คนไม่ทำงาน หรือคนไม่มีงานนั่นทำนั่นเอง ซั่นแม่นอีหลีพี่น้องจ้า ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ก็ขอให้มันผ่านไปไวๆ เด้อ ลูกแม่เป็นกำลังใจให้เสมอ ติดตามทุกเส้นทางค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะบอส แม่นอีหลีพี่น้องจ้า ทุกสิ่งที่มันผิดพลาดก็เป็นประสบการณ์ในชีวิต แล้วก็เป็นบทเรียน คนที่ไม่เคยล้มเหลว คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย กำลังใจนะคะ ใช่เลยค่ะบอสบอย ถูกต้องที่สุดค่ะบอสบอย ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปนะคะบอส ถึงหน้าจะเศร้าก็หล่อคือเก่าค่ะบอสบอย ใช่ค่ะบอสบอย แม่นเลยจ้าพ่อบอย จริงที่สุดเลย คนหล่อเก่งอยู่แล้ว สู้ๆ นะคะ ทุกเหตุการณ์ที่เจอค่ะ FC ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้บอสบอยเพียบเลยพี่น้อง สุดยอดค่ะบอสบอย จริงที่สุดค่ะ ยกนิ้วโป้งให้เลย สุดยอดมากค่ะ พูดถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ถูกต้องค่ะบอสบอย แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งเด้พี่น้อง แล้วอัน ใส่ชุดตรุษจีนหล่อๆ พี่น้องจ๋า ต้อนรับตรุษจีนครับ แดงใจดี บอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อย ปาดพี่น้อง หล่อคักพี่น้องจ๋า บอสบอยหล่อมากค่ะ บอสบอยหล่อหรู ดูแพงมากค่ะ บอสบอยเนาะพี่น้อง หล่อคัก ใส่ชุดใดชุดเพชร บอสบอยลาวหล่อเบิดพี่น้อง คนหยังเทพบุตรชุดเพชรหล่อคักพี่น้อง คนหล่อใส่ชุดหยังก็หล่อไปเบิดจ้า หล่อมากค่ะพ่อบอย สีสันลวดลายชุดลงตัวมาก ใส่แล้วหล่อออร่า คือผู้บ่าวส่ำน้อย หุ่นก็ดี สง่างามคักค่ะบอสบอย หล่อมาก ชอบมากน้องบอย ใส่สีแดง หล่อมากค่ะ ป๊าดหล่อคักหล่อแน่ ป๊าดหล่อสง่างามคัก ใส่ชุดใดก็งามเบิด ศิริชัยหล่อมากค่ะ เทพบุตรชุดเพชรหล่อมากค่ะ เทพบุตรชุดเพชรพี่น้อง FC ก็สีมงคลของวันตรุษจีน บอสใส่แล้วดูดีมากค่ะ แม่นพี่น้องจ๋า บอสบอยใส่ชุดเพชรสีแดง หล่อหล่อ สีใดก็หล่อเบิดพี่น้อง บอสบอย เทพบุตรชุดเพชรหล่อมากค่ะพี่น้อง ขอให้บอสบอย ซอแอน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ พร้อมทั้ง FC สู่ผู้สู่คนเด้อ อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปค่ะ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย